โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนนะครับผม <laughs> วันนี้กลับกันเข้ามาอีกแล้วนะครับกับเกม Epic Raft นะครับเป็น part ที่ หก นะครับผม ซึ่งใน part นี้นะครับผมอยู่บนเกาะเอ่อเกาะกระดูกนะครับผมซึ่งผมจะมาเชื่อมต่อสะพานนะครับอ่ามันเป็นสองสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างเกาะเนี่ยอ่ามันต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างมากนะผมก็ได้ทำการเตรียมมาแล้วล่ะก็มาเคลียร์พวกศพไอ้พวกนี้ไว้ก่อนหน้านะครับผมซึ่งมันจะได้เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรซึ่งมันจะง่ายต่อการทำงานของเราอะนะ <laughs> ผมก็มาเคลียร์ไว้เรียบร้อยแล้วครับวัสดุอุปกรณ์เนี่ยผมก็ได้ทำการเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยเหลือแค่ไม้ยี่สิบ ไม้ยี่สิบอันนี้รู้สึกผมจะ สอดแทรกไว้แถวๆไหนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็ไฟล์เสียนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการต่อสะพานข้ามไปนะครับแล้วก็เจอพวกอ่าเขาเรียกว่าศพอูดูนะครับแล้วก็ประมาณสักสองตัวแล้วก็มีหัวหน้าศพอูดูหนึ่งตัวนะครับซึ่งมันตีแบบแรงมากนะครับหัวหน้าอูดูเนี่ยตีจนผมตายแล้วผมก็กลับไปบ้านนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาสู้กับมันใหม่นะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสู้กับอ่าหัวหน้าศพอูดูได้แล้วนะฮะเอ้า
Hello.
นี่ไงมาแล้วหัวหน้าเผ่าอะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตีวะโอเคตีได้อยู่หุ้ยมันตีแรงวะ เอาแต่ของเรามันบั๊กอะท่านผู้ชม มันไม่ตีอะครับเอาตีสิเว้ยสู้ได้อยู่ได้อยู่อีกครั้งเดียวสองครั้งอย่าพึ่งนะ โอเคตายครับผม เอาโฆษณามาขึ้นเลยตรงนี้ เฮ้ยขออนุญาตนะครับผลศพด่วนๆครับเพราะว่าตอนนี้เฮ้ยมีกุญแจด้วย <laughs> เอาเอาเอาเก็บก่อนเก็บก่อนเอาเอาอะไรออกดีชิบหายแล้วกูลนกูลนเอาก่อนที่เราจะติดเชื้อตายนะครับผมขออนุญาตเก็บกุญแจไว้ก่อนละกันเอามาไว้ตรงนี้เออ เฮ้ยเราต้องครับ bandage bandage ดูช่องนี้ bandage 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 <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอเคครับทันครับผม อ๋อชิบหายไม่ตายแล้วครับ <laughs> รอดมาได้ว่ะ อือหือเกือบดุ้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นทั้งส่วนของด้านเอ็นแกรมใหม่นะครับที่เราจะเรียนรู้นะครับน่าจะเป็นเตาหลอมนะครับน้องๆตอนนี้ อะไรครับเนี่ย เอ่อเครื่องหลอมเหลวครับจริงด้วยเป็นทางด้านของเตาหลอมนะครับเอาไว้สำหรับหลอมของอะไรพวกนี้นะ แล้วตรงนี้ขึ้นไปยังไงวะตรงนี้เหรอโอเค กล่องนี้มันจะเก็บยังไงล่ะไอเวนอยู่ข้างบนเชียร์ อ่ะ ขึ้นทางเงี้ยเหรอ <laughs> ขึ้นทางเงี้ยโอ้ขึ้นยากมากเลยเอ้าขึ้นไม่ได้เหรอ บ้านอ่ะ ขึ้นได้แล้วขึ้นแล้วเออโอเคแล้วเราก็ใช้กุญแจที่เราฆ่าจากหัวหน้าเผ่านะครับมาไขกันเลยมาลุ้นนะครับว่าในกล่องนี้มันจะมีอะไรนะครับ โป้งเน่งอ้าวเฮ้ยเราได้กระเป๋าแล้วครับท่านผู้ชมซึ่งกระเป๋าเนี้ยโอ้ตอนแรกๆอะที่เราเล่นมาใหม่ๆมันแจกนะครับเราก็ตายไปแล้วมันก็หายไปเลยเราก็ไม่สามารถคราฟได้อีกแต่ตานี้มันกลับมาแล้วครับทุกคนซึ่งมันแน่นอนว่าผมจะได้เขาเรียกว่าฟาร์มของแบบได้ของเยอะขึ้นนะครับปกติผมฟาร์มเนี่ยได้แค่แบบไม่มีกระเป๋ามันได้ของกลับบ้านเนี่ยน้อยมากนะครับผมไหนดูเซเราสามารถฝาก craft ได้เลยปะเนี่ยหรือว่าเราต้องไปเรียนรู้อีกอ๋อเราต้อง craft ได้เลยครับท่านผู้ชมเราต้องไป craft ที่บ้านนะเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่เราอยู่ที่บ้านนะครับผม <laughs> อ่าตรงนี้นะฮะโอเคได้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าทางเกาะนี้มันจะมีอ่าให้เราสร้างสะพานนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะสำหรับใครยังไม่รู้นะครับก็ฝั่งนี้มันเป็นทางด้านของเตาหลอมอะไรพวกนี้อีกฝั่งหนึ่งมันก็ต้องเป็นทางด้านของเอ่อพวกเกราะอะไรพวกนี้ที่มันดีๆปะผมคิดว่านะน่าจะใช่เดี๋ยวเราฟาร์มของกลับบ้านไปเยอะๆเลยแล้วกันนะครับผมมาทั้งทีต้องให้คุ้มนะฮะโอเคฮะนี่ครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เขาอะให้เราสร้างสะพานตรงนี้นะครับดูที่ใช้อะไรบ้างอืมผมคิดว่าของที่ผมมีที่อยู่บ้านนะครับมันน่าจะพอเพียงพอที่จะมาสร้างอันนี้ได้เดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านนะครับแล้วก็ขาดแค่อะไรเนี่ยผมถ่ายรูปไปก่อน <laughs> พอดีว่าเป็นคนความจำสั้นนะเราก็จะมาดูว่าข้าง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 แล้วมันจะมีอะไรนะครับที่อยู่ในนั้นนะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะครับผมแล้วก็เอาวัสดุอุปกรณ์นะครับมาต่อสะพานนี้ต่อเลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการเดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับผมซึ่งโอเคไม่มีช่องว่างนะครับเราต้องเอาของไปไว้ก่อนสักหนึ่งช่องนะครับเอ่อเราต้องใช้นะครับไม้ทั้งหมดยี่สิบอันตอนนี้เรามีแล้วเชือกทั้งหมดสามอันเรามีแล้วนะครับผมแล้วก็เอ่อน็อตนะครับแปดตัวน็อตแปดตัวครับผมแล้วก็ในส่วนของผ้าเทปกาวนะครับสามอันนะครับเอ่อมีหนึ่งอันอ่ะหนึ่งอันอยู่นะตอนเนี้ยอย่าบอกนะบ้านเราไม่มีอ่ะเอานี่ไงสามอันนะครับผมโอเคตอนนี้มันก็น่าจะครบแล้วนะครับ <laughs> แน่นอนว่าเราต่อสะพานอ่าข้ามไปได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถไปที่เกาะได้นะเพราะว่าพลังงานของเราเนี่ยเหลือนิดเดียวเองเดี๋ยวเราจะมารอพลังงานขึ้นนะครับโดยการกิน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 อ่าสิบหกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเก็บไอ้มันเผาเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่ามันอันนี้มาเผาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาพลังงานนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงที่ประกอบในส่วนของอ่ากังหันลมต่อไปนะครับผมซึ่งเป็นสะพานที่สำหรับข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรานะครับจะทำการ ต่อเลยกันนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นสะพานออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ มันสามารถขึ้นขึ้นลงได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> เราต้องใช้อะไรขุดอีกครับเนี่ย มันน่าจะเป็นเอ่อพวกของดีนะครับ แต่ว่าผมไม่มีสำหรับที่ขุดอะดิ อ๋อ ต้องใช้อันนี้นะ ต้องใช้ไม้ ไม้อีกสี่อันนะครับผม แล้วก็หินอีก ซึ่งแน่นอนว่า ไม้อีกสี่อันหาได้ครับผม แล้วก็หินนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะหาได้หรือเปล่า เพราะว่าที่ขุดผมก็มีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะหาหินบนเกาะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวลองไปหาของกินแล้วกลับมาขุดกันต่อนะครับผม อ่ะ แถวนี้มีของกินหรือเปล่า มีปลานะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าปลาเนี่ยมันให้พลังงานเราหรือเปล่า แต่ว่าเราต้องลบน้ำไปถึงลบห้าเลยทีเดียว เอ่อ ต้องหาหินกับไม้อะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ผมวิ่งหาแบบทั่วทั้งเกาะแล้วอะ มันไม่มีทั้งแบบทั้งไม้ทั้งอาหารน่ะ คือผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะวิ่งวิ่งกลับบ้านนะครับ เพื่อที่ไปเอาของแล้วก็เติมพลังงานมาขุดให้ท่านผู้ชมดูครับ แม่งวิ่งกลับบ้านหลายรอบมากเลยนะ ผมว่าแบบโอ้โห อี พี นี้แบบเป็นอะไรที่ผมแบบไปกลับไปกลับบ้านอะเยอะกว่า อี พี อื่นๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรขึ้นมา อ๋อ มีกล่องครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่า artifact เกี่ยวกับชุดนะครับ เกี่ยวเสื้อนั่นไง เพราะว่าแล้ว เพราะว่าผมได้ในส่วนของกางเกงตรงเนี้ยมาละ แน่นอนว่ามันต้องเป็นชุด <laughs> โอเค ใส่ไปเลยนะฮะ อ่า แล้วก็เราก็ทำภารกิจตรงนี้สำเร็จนะครับ ผมรับเลย โอเค บวกเหรียญเข้าไปด้วยนะครับผม แล้วก็ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้นี้เราตัดขาไว้ อ่ะ สำหรับ part นี้ครับ ก็มาซ่อมสะพานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ บนเกาะกระดูก ว่ามันจะได้อะไร มันจะมีอะไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ โคตรจะเหนื่อยเลย บ๊ายบายแล้วกันครับผม
ラチャチャラリビラビリンラバリタンリンランレンランドワバラチャチャラリビラビリンラバリタンリンランレンランドワバラチャチャラ。